แสงแดดยามเช้าส่องลอดช่องหน้าต่างไม้เข้ามาในบ้านเช่าเล็กๆหลังหนึ่งในชุมชนเงียบๆกลางเมือง บ้านหลังนี้มีชายวัยกลางคนผู้หนึ่ง กับลูกชายวัยเจ็ดขวบที่ยังนอนตะแคงกอดตุ๊กตาหมีสีซีดอยู่บนฟูกเก่าๆ ตื่นเถอะลูก จะไปโรงเรียนแล้วนะ เสียงทุ้มๆของผู้เป็นพ่อเอ่ยเบาๆพลางลูบหัวลูกชาย จักรชายวัยสามสิบห้าปีเคยมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมาก่อน แต่เมียเขาจากไปเพราะอุบัติเหตุทิ้งไว้เพียงลูกชายชื่อน้องโจ ให้เขาต้องดูแลเพียงคนเดียว ตั้งแต่วันนั้นชีวิตของจักรก็เปลี่ยนไป เขากลายเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ต้องรับจ้างสารพัดงานเพื่อหาเงินเลี้ยงลูก ตั้งแต่งานก่อสร้าง แบกหาม ช่างซ่อม ไปจนถึงตัดหญ้าตามบ้าน ไม่มีงานไหนที่เขาไม่รังเกียจครับ วันนี้พ่อจะไปช่วยลุงกำพลยกของนะลูก ตอนเย็นๆน่ะ พ่อถึงจะได้มารับ ครับ จากพูดพลางตักข้าวต้มร้อนๆให้ลูกชาย โจพยักหน้ารับเบาๆ เขาเป็นเด็กเงียบๆ ไม่ค่อยพูด แต่รักพ่อมากครับ หลังส่งลูกขึ้นรถโรงเรียน จักรก็คว้ากระเป๋าเครื่องมือเก่าๆ เดินเท้าไปยังบ้านลุงกำพลที่อยู่อีกฟากถนน วันนี้เขามีนัดช่วยย้ายของในโกดัง แต่ในวันที่เหนื่อยแทบล้มทั้งยืนแบบนี้ ก็มีใครบางคนที่จักรจะได้พบ เป็นคนที่อาจเปลี่ยนชะตาชีวิตพ่อม่ายคนนี้ให้กลับมีรอยยิ้มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ งานยกของในโกดังของลุงพลกินเวลาเกือบทั้งวัน จากเหงื่อโชกเต็มตัว แต่ก็ยังยิ้มได้เมื่อคิดถึงใบหน้าลูกชายตัวน้อยๆที่รออยู่บ้าน เย็นวันนั้นเขาเดินลัดเลาะกลับบ้านเหมือนทุกวัน แต่คราวนี้มีบางอย่างที่แปลกตา ให้จากนั้นสนใจในบ้านหลังหนึ่ง บ้านไม้หลังหนึ่งที่อยู่ห่างจากบ้านเช่าของเขาไปไม่ไกลนัก มีหญิงวัยกลางคนกำลังกวาดใบไม้อยู่หน้าบ้าน เธอดูแข็งแรงและคล่องแคล่ว ผิดกับอายุที่จักคาดไว้ ร่างของเธอสูงโปร่ง ผิวเนียนคล้ำแดด แต่ดูสุขภาพดี ผมยาวปะบ่า มัดลวกๆ แบบคนไม่ถือตัว เธอหันมายิ้มให้จักรเมื่อเห็นเขาเดินผ่านมา กลับมาจากทำงานแล้วเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม ครับ ผมเพิ่งเลิกมาเหนื่อยๆนี่แหละครับ จักรตอบกลับพร้อมกับรอยยิ้ม เห็นหน้าอยู่หลายวันแล้วนะ แต่ยังไม่เคยคุยกันเลย ฉันชื่อป้าลินน่ะ อยู่บ้านคนเดียวหลายปีแล้วละจ้ะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ผมจักครับ อยู่บ้านนู่นกับลูกชายแค่สองคนเองนะครับ ป้าลินหัวเราะเบาๆ พ่อไม้เหมือนกันเลยนะ ฉันน่ะอยู่คนเดียวมานานจนชินแล้วล่ะ แต่บางทีก็เหงาเหมือนกันนะ จักยิ้มรับคำพูดของเธออย่างเข้าใจ เขาเองก็รู้ดีว่าความเหงาเป็นยังไง โดยเฉพาะในคืนที่ลูกหลับไปแล้ว เหลือเพียงเสียงลมหายใจเบาๆ และความเงียบที่ปกคลุมไว้เพียงลำพัง วันไหนว่างๆมาคุยกันได้นะ ฉันทำกับข้าวเผื่อไว้บ่อยๆ อืม อยู่คนเดียวกินไม่หมดแน่ ป้าลินพูดขำๆ จักพยักหน้าเบาๆ ขอบคุณครับ ถ้ามีโอกาสน่ะ ผมจะแวะมาเล่นด้วยนะครับ จ้า ผมเป็นผู้ชายหนุ่มที่แบกภาระชีวิตไว้เต็มบ่า กับหญิงวัยกลางคนที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาว และยังมีหัวใจที่อบอุ่น พร้อมที่จะแบ่งปัน ความเข้าใจให้แก่กันและกันกับผม ผมก็เข้าใจดีครับว่าหลังจากวันนั้นมา จักก็เริ่มแวะไปที่บ้านของป้าลินอยู่บ่อยขึ้น ทั้งเพื่อช่วยยกของซ่อมรั้วไม้ และแค่ไปนั่งกินข้าวเย็นด้วยกัน ในวันที่เขาเหนื่อยและไม่มีแรงจะหุงข้าวเอง น้องโจเองก็เริ่มติดป้าลินแล้วครับ เด็กน้อยชอบฟังป้าลินเล่านิทาน ชอบขนมโบราณที่เธอทำไว้เสมอ และชอบนั่งวาดรูปในสวนดอกไม้เล็กๆ หน้าบ้านของเธอด้วยครับ จากรู้สึกเหมือนหัวใจเริ่มมีใครเข้ามา เติมเต็มอีกครั้งหนึ่ง ในชีวิตของผม ก็อยากมีคนดีๆเข้ามาบ้าง แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่จักรกำลังช่วยป้าลินเก็บผ้าในบ้านอยู่ จักรก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์รุ่นเก่า กดปุ่มดังขึ้น ป้าลินรีบเดินเข้าไปรับสาย แล้วเสียงของเธอก็เปลี่ยนไปเลยทันที บอกแล้วไงว่าอย่าติดต่อมาอีก ฉันลืมมันไปหมดแล้วนะ เธอตะโกนออกมา ปิดโทรศัพท์อย่างแรง จากยืนนิ่งอยู่ตรงมุมห้อง ผมไม่กล้าถามอะไรในตอนนั้นเลยครับ ได้แต่เดินออกจากบ้านอย่างเงียบๆ วันรุ่งขึ้นป้าลินไม่ได้เปิดบ้านเหมือนเดิมครับ ผมเดินผ่านไปก็รู้สึกใจหาย หลายวันผ่านไป จนผมได้ตัดสินใจไปเคาะประตูบ้านเธออีกครั้งหนึ่ง ป้าไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ผมถามเบาๆ เมื่อปรินเปิดประตูด้วยสีหน้าอ่อนล้า เธอนิ่งไปอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาว จาก ป้ามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอก เผื่อเธอจะเปลี่ยนใจ ไม่อยากยุ่งกับผู้หญิงที่มีอดีตแบบป้าอีกแล้ว อะไรเหรอครับป้า ผมงงไปหมดแล้วครับ จากมองหน้าเธอด้วยความสงสัย คนที่โทรมาหาป้าวันนั้นน่ะ คืออดีตลูกเลี้ยงของป้าเองนะ น้ำเสียงของป้าลินสั่นเล็กน้อย ตอนที่สามีป้ายังอยู่น่ะ เขามีลูกติดมา ป้าก็เลี้ยงเหมือนลูกแท้ๆ แต่หลังจากที่เขาเสียไปแล้ว ลูกเลี้ยงก็กล่าวหาว่าป้านั้นแย่งสมบัติ ทั้งๆที่ป้านั้นไม่เคยได้อะไรเลย ตั้งแต่นั้นมาป้าก็ไม่เคยมีใครอีกเลย จักเข้าใจป้านะ จักเงียบไป จักรู้สึกบาดแผลในใจของผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงที่โลกเคยเหวี่ยงให้เธอรู้จักคำว่าเจ็บ จนต้องปิดประตูหัวใจตัวเองไว้ ผมไม่สนใจอดีตของป้าหรอกครับ ผมก็มีอดีตเหมือนกัน จากพูดพร้อมรอยยิ้มอ่อนๆ ส่วนปรินนั้นก็มีน้ำตาคลอออกมา ทำให้จากนั้นใจหาย แต่บางทีคนที่เธอรออาจไม่ใช่คนหนุ่มหล่อที่เพียบพร้อม แต่คือชายที่เข้าใจเธอจากหัวใจจริงๆ และต้องการอยากจะอยู่กับเธอจริงๆครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน ความผูกพันของจักรกับปรินก็มากขึ้นทุกวันทุกวันครับ จักรเริ่มแบ่งเวลาจากการรับจ้างมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของปรินมากขึ้น ทั้งสองดูแลซึ่งกันและกันเหมือนคนในครอบครัวครับ ผมอยู่ในเย็นวันหนึ่งหลังจากที่พาน้องโจไปส่งเข้านอนแล้ว จักรนั่งซ่อมพัดลมในครัว ส่วนป้าลินนั้นนั่งล้างจานอยู่ข้างๆ แสงไฟสีส้มจากหลอดเก่าทำให้บรรยากาศในห้องดูอบอุ่นแปลกตา ป้าลินครับ จักรเอ่ยเสียงเบา จ๋า เธอเงยหน้ามองผมครับ ผมคิดมาหลายวันแล้วนะครับ ผมไม่อยากกลับไปบ้านเช่าแล้วครับป้า ผมอยากอยู่ที่นี่ อยากอยู่กับป้า อยู่กับโจ เราทั้งสามคนจะอยู่ด้วยกันครับ จากพูดตรงๆด้วยดวงตาที่มั่นคง และมั่นใจตัวเองว่า ต้องการอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับป้าจริงๆ ป้าลินนิ่งไป เหมือนกำลังทบทวนคำพูดทีละคำของผมครับ จากแน่ใจหรอ ป้าน่ะ แก่กว่าตั้งหลายปีแล้วนะ แล้วคนก็พูดกันไปต่างๆนานาด้วยว่าป้าอย่างนั้นอย่างนี้ ผมไม่สนใจคำพูดคนหรอกครับ ป้ารู้ไหมครับ ว่าผมนั่นไม่เคยรู้สึกว่ามีบ้าน จนมาอยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่ผมกลับมาเห็นป้ากับโจอยู่ในครัวด้วยกัน ผมหายเหนื่อยเลยครับ จากยิ้มเศร้า ผมไม่ได้ต้องการแค่บ้าน ผมอยากได้ครอบครัวครับป้า และผมก็คิดว่าป้าเป็นผู้หญิงที่ผมอยากจะอยู่ด้วยไปจนแก่เฒ่า ป้าลินวางจานอย่างช้าๆ พร้อมกับมือสั่นเล็กน้อยครับ เธอพยายามกลั้นน้ำตา ป้าไม่คิดเลยว่าจะมีใครพูดแบบนี้กับป้าอีกในชีวิตนี้ คืนนั้นแหละครับ จากไม่กลับบ้านเช่าอีกต่อไป เขาย้ายเสื้อผ้าจำนวนหนึ่งมาพักอยู่กับป้าลินอย่างถาวร และไม่มีการจัดพิธีใดๆครับ เราทั้งสองคนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสามีภรรยา ช่วยกันทำมาหากิน เลี้ยงดูน้องโจ พากันตื่นเช้า หุงข้าว ซักผ้า และนั่งมองท้องฟ้า ยามค่ำข้างกันใต้ชายคา ผมกับป้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากๆ เราทั้งสองคนใส่ใจกันมาตลอด ผมมักจะตามใจป้าเสมอ เมื่อป้าต้องการอะไร ส่วนป้าเขาให้ความใส่ใจผมเหมือนกันครับ เราทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน แม้ชีวิตผมกับป้าจะรักกันมากในตอนนี้ แต่บางเรื่องพวกเราก็ไม่เข้าใจกันครับ บางทีผมก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับป้าได้ให้มากที่สุด จนป้านั้น ยอมผมแทบทุกเรื่องครับ ไม่ว่าผมจะทำอาหาร หุงข้าว หรือซักผ้า ป้าก็ยอมมาช่วยผมตลอด แม้แต่กระทั่งการกินข้าว ป้าก็ยังช่วยผมครับ ช่วยตักอาหารอร่อยๆให้ผมทาน ช่วยหยิบผักลวกให้ผมกิน เอาใจผมสารพัดอย่าง จนผมนั้นรู้สึกละอายแก่ใจ ที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่กับป้า เหมือนกับว่าเป็นภาระให้ป้าได้แบกรับอยู่คนเดียว ผมเองก็พยายามปรับตัว ให้เข้ากับป้าให้มากที่สุด ผมพยายามทำงานให้มากที่สุด เพราะอยากมีรายได้เสริมเข้ามาให้มาก จนเราทั้งสองคนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ และสามารถ ส่งลูกผมเรียนต่อไปครับ นั่นแหละครับ คือความหวังเล็กๆน้อยๆของผม เพื่อเด็กน้อยตาดำๆของผม สวัสดีครับ